นักโทษหนีคดีไม่ใช่เทวดา ศรีสุวรรณลุยยื่นสอบเจ้าหน้าที่เลือกปฏิบัติทักษิณเหมือนเทวดา นายศรีสุวรรณ จรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน และอดีตเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ศรีสุวรรณจ่อร้องปปช.สอบกรมราชทัณฑ์เอื้อประโยชน์และเลือกปฏิบัติต่อนักโทษชายทักษิณหรือไม่กรณีที่มีการปฏิบัติการต้อนรับทักษิณหรือโทนี่ นักโทษหนีคดีไปต่างประเทศ ให้กลับมารับโทษจำคุกในเรือนจำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนั้น สังคมมีข้อสงสัยมากมาย เช่น แน่ใจหรือว่าโทนี่มีโรคป่วยรุมเร้าจริง แล้วทำไม สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก อุ๊งอิ๊งโพสต์การไปตรวจสุขภาพของโทนี่ บอกว่าแข็งแรงดี ลูกหลานก็ดีใจค่ะก่อนหน้านี้ที่อยู่ดูไบ โทนี่ก็โชว์ฟิตปัง ทั้งว่ายน้ำ เตะเป้า ยกดัมเบล แต่พอมาถึงเมืองไทย ราชทัณฑ์กลับแถลงโชว์ป่วยซะงั้น คุณคิดว่าคนไทยกินแกลบกินหญ้าหรือ หรือเตรียมกันไว้เพื่อใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อไม่ให้ดูน่าเกลียด ในการขอโอนไปรักษาตัวในห้องพิเศษ ได้นอนเบาะนุ่มๆ ในห้องแอร์เย็นฉ่ำของโรงพยาบาลตำรวจกันหรือไม่ครับระเบียบกรมราชทัณฑ์ฉบับล่าสุด ยี่สิบสาม สิงหาคม หกห้า ระบุว่า นักโทษชายทุกคนต้องไว้ผมสั้น ด้านหน้าและกลางศีรษะยาวไม่เกิน ห้า เซนติเมตร ชายผมรอบศีรษะเกรียนชิดผิวหนัง ข้ออ้างว่าโทนี่เป็นผู้สูงอายุมากแล้ว เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั้น เขียนเป็นข้อยกเว้นเอาไว้ข้อไหนครับปกตินักโทษชายทุกคนเมื่อศาลอ่านคำพิพากษาและเซ็นชื่อยอมรับโทษแล้ว จะต้องนำนักโทษชายขึ้นรถราชทัณฑ์เดินทางไปเรือนจำทันที แต่โทนี่กลับนั่งรถเบาะนิ่มแอร์เย็นฉ่ำ มีรถยนต์ประกอบตามเป็นขบวน ยังกับขบวนต้อนรับอาคันตุกะจากต่างประเทศไปเยี่ยมชมราชทัณฑ์ ตั้งแถวตะเบะ ไม่กระดากใจกันบ้างหรือห่วง สิบ วันแรกต้องกักโรคให้อยู่ห้องขังเดี่ยวพอเข้าใจได้ แต่หลังจากนั้นจะยังคงมีอภิสิทธิ์อยู่ห้องเดี่ยว กินหรูอยู่สบาย ที่ผู้คนเขานินทาตลอดไปหรือไม่ ทั้งหมดนี้นักโทษสูงวัยคนอื่นๆ ราชการไทยจะให้อภิสิทธิ์เยี่ยงนี้เหมือนกันทุกคนหรือไม่ หรือคุกมีไว้ขังเฉพาะคนจน ตกลงนักโทษชายโทนี่เป็นนักโทษที่หนีคดีอาญาแผ่นดินไป สิบเจ็ด ปี หรือเป็นเทวดาที่เหล่าลูกช้างควรต้องศิโรราบกราบไหว้บูชาครับ ผมคนไทยไม่ได้กินแกลบกินหญ้า จึงไม่อาจทนเห็นการกระทำเยี่ยงนี้ได้ จำต้องนำความไปร้องปปช.ให้สอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ณ สำนักงานใหญ่ปปช.
ศรีสุวรรณกล่าว โดยก่อนหน้านี้จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉก ได้เปิดเผยว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมีอาการป่วยช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ต้องย้ายจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ล่าสุดกรมราชทัณฑ์ออกแถลงยืนยันว่าส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน ระหว่างควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนเจ็ด มีอาการนอนไม่หลับ แน่นหน้าอก วัดความดันโลหิตสูง ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ พยาบาลเวรเรือนจำ โดยคำแถลงระบุว่าวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกหก รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พัสดีเวรได้รายงานว่านายทักษิณชินวัตรซึ่งควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนเจ็ดอยู่ระหว่างการกักโรคมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกวัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ พยาบาลเวรเรือนจำได้ติดต่อขอคำแนะนำกับแพทย์ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ได้สอบถามอาการโดยละเอียดแล้ว ตลอดจนพิจารณาจากรายงานประวัติการรักษาของผู้ป่วยโดยแพทย์จากโรงพยาบาลต่างประเทศ พบมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูง ผังผืดในปอด กระดูกสันหลังเสื่อม โดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ คือโรคหัวใจ เนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ แพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อม มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวทางปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อชีวิต จะมีการส่งตัวรักษาให้ทันท่วงที นายสิทธิกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า หลังจากนั้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งได้รับตัวไว้เพื่อทำการบำบัดรักษาเมื่อเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ ของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม โดยเรือนจำได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมตามระเบียบขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์